มันก็เราใจดีอยู่
สองของ 40,000เนาะเขาก็คุบตัว
อ๋อ พาแฟนเพจแฟนคลับมาเบิ่งงัว อ๋อ
เอาก็จังค่อยส่งรูปมาก็ได้มันขายได้เด้
เออ ยังเบิ่งงัวแม่ลูกด้วยครับเด้อ งัวแม่ลูกลูกแม่ พี่นะครับพี่กัดมองอยู่กับบ้านเสาเราเนาะครับเนาะ งัวแม่ลูกลูกแม่ แม่ก็แห้งตัวแม่เนาะครับเนาะ เพิ่นอยากปล่อยออกก็ท่าน หญ้าบ่มี ซื้อสองได้สามนะครับเนาะงัวชุดนี้เนาะครับเนาะเป็นงัวบดๆครับ ออกสไตล์บามัน ไทยๆเฮาเนี่ยนะครับ ไทยกลางไปหาใหญ่นะครับเนาะ งัวแม่นี่สมไว้ให้แล้วซื้อสองได้สามครับ หัวน้ำครบถ้วนสมบูรณ์ดีครับ นี่ครับตัวลูกเพิ่น งัว บดๆนี่ก็ที่ท้ายทอดพันธุกรรมมาให้ลูกดีแนวนี้เนาะครับเนาะ พอพันธุ์สีแดงกับสีแดงนะครับ แม่เพิ่นก็สมได้4-5 เดือนนะครับเด้อ ซื้อสองได้สาม รับประกันให้เช็คท้องให้ได้นะครับเด้อ ในราคาสิถามจากเจ้าของเพิ่นให้เนาะครับเนาะ ว่าเพิ่นสิเปิดราคาไม่หลายส่ำใด ขึ้นมักอยากได้ก็จังทักมาโทรมาหาเพิ่นครับเดี๋ยวขอเบอร์โทรเพิ่นให้ความเนาะครับเนาะ งัวแม่ลูกชุดนี้นะครับเด้อ ผู้เจ้าของเพิ่นว่าเจ้าเปิดไปรถท่านจังขอเบอร์โทรน้ำข่อยท่าน 42,000นะครับเด้อต่อรองได้คือเก่านะครับเนาะในด้านจัดส่งก็ โทรหาฮั้วเฉ่าเย่าได้ครับผม งัวแม่ลูกลูกแม่ แถม ผสมไปอีก4-5 เดือนเนาะครับเนาะ5 เดือนแล้วก็อีก4 เดือนก็ได้กินน่องครับนี่ประกันทองให้เช็คทองให้ก็ได้นะครับเด้อ เปิดไว้42,000ถือให้แพงก็ต่อรองเอาครับผมคันว่าถือแท้ ต่อขึ้นเอานะครับเด้อ คันว่าแพงแท้ต่อลงเอานะครับเนาะ ต่อขึ้นก็ได้ต่อลงก็ได้คือเก่านะครับ ในด้าน จัดส่งก็ขึ้นมากแล้วก็จังทักมาโทรมาหาฮั้วเฉ่าเย่านะครับนะ แท้ที่แน่ๆก็คือ ซื้อสองได้สามนะครับนี่แม่ลูกคมนี่นะครับเนาะ เอา คลิปนี้ฮั้วเฉ่าเย่าก็สิให้แฟนเพจแฟนครับโทรมาต่อรองเอานะครับเนาะ กับเจ้าของคนโดยตรงเลยนะครับนะ เอา นี่หัวน้องสาวของฮั้วเฉ่าเย่านะครับเนาะ เอาฝากเบอร์โทรไปน้ำนะครับ
064
064
482
482
9875
9875อย่าลืมนะครับเด้อบดเนาะครับเนาะ คลิปใบหูดำคอขาวดำ กีมีดำแล้วได้ก็ครบเครื่องเรื่องวุ่นวดแล้วครับ ว่าแม่ลูกคมนี่ ตัวลูกเพิ่น พอพันตัวใดก็ครับท่านน่ะ
CY133
CY133ใบหลอดยังอยู่บ่ ใบหลอดยังอยู่เด้อครับเด้อ ตัวลูกเพิ่นเนาะครับเนาะ
มีแต่หลอดมีแต่หลอดกลมเขาบ่มีใบ
CY133 ครับ
จ้ะมีแต่หลอด
มีตลอดให้เนาะ
จ้ะใบบ่มีกลม
ครับผม สำหรับคลิปนี้จบไปสำนี้ครับผม ขึ้นมาอย่างได้ก็ต่อรองเอานะครับนะ ตามที่หัวชายย่อบอกนะครับคันว่าถือก็ต่อขึ้นเนาะ คันว่าแพงก็ต่อลงเอาคันว่าพอดีแล้วก็เอามาส่งรถหัวชายย่อได้กันนะครับนะ หัวชายย่อบ่ปฏิเสธครับผมสีฟ้าส่งให้ทันทีครับ คลิปนี้จบไปสำนี้ครับผมสวัสดีครับ